สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยครับ วันนี้รายชื่อคนทำบุญวันที่สิบหกนะครับ วันหลังหวยออก นางบุปผาคำไล นางสาวณัฐชานนท์ สิริพิพัฒน์ นางรัญญายศบุญ นางโสเฟียส นางรัตธิดา กองเต็ก นางน้ำอ้อย บุญกอง นางบนกชพร คูณตีสอน นางสาวแสงเดือน นางจือจัน พุทธวัน นางวรณี แต้ไพบูลย์ นางณชดา ยาดา เพชรกอง นางสาวทองสุข นายสากล หงมหาวัน นางติ๋ม แม่อาลีพร วงไพวัน แม่รัตดาวันครับผม นี่ก็เป็นรายชื่อคนทำบุญมื้อนี้นะครับ เสี่ยเอกจะได้เอาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีสวดเสริมดวงนะครับผม นางนิ่มนวลโคตรภู นางสาวอมรรัตน์โคตรภู นางสาวรัตนาพรโคตรภูครับผม เสี่ยเอกจะเอาไปถามปู่นะครับบัดนี้
ขาทักคนพ่อถึงไปนั่งเอาเมื่อดาราผู้ไร้โชคหวานอ่ะ
ว้าย
ตัวว่าได้ดอกเต้าเสียตัว
เป็นนับจังไดเนาะปูบาดนี้เนาะ
ตัวว่าได้
อืม
น้ำน้ำเหี้ยกวางบ่ปู
ที่โกงพ่อว่าได้ดอกพ่อผู้เหมือนนางรักว่าเหมือนอะไรกระเป๋าแพงนี่มาอีนั่นกองกอยทางหลายๆกองมือไปน้ำคือหลายๆหัวตาว่าพ่อว่าจากว่าแต่ว่าก็ได้บอกเขาคือเก่า
จ้ามันมี
พ่อว่าได้แต่ก่อนมู
จ้า
มึงแล้วไปบอกนะพ่อจังได้
จ้า
กองเองเลยพอขั้นอีพอว่าชอยตายแท้อีร่างกองกอใหญ่บาดนี้ว่าตายห้องว่าฉันเสียงไหลเสียงเลย
นกเจี๊ยบเพียงห้องคักว่าบ่
นกเกี้ยวจักได้ว่าได้ห้องว่าฉัน
ดีใจนำหมู่
เอาดีใจได้เขียนให้ได้เขาจากแน่เนาะเขียนให้เขาคักดูได้เขาอ่ะ
จ้า
เขียนให้เขาว่า
โค้งสุดท้ายเด้อเด้ปูนั่งนั่งกันอยู่หันเด้ปู
หาค่ายจะปูเนาะ
โค้งสุดท้าย
ค่ะโค้งสุดท้ายนะปู
คันพอมาบอกกับว่าได้หลายหรอก
อืมคักอยู่ปู
ได้แต่ว่าได้หลายอย่าพาว่าบอกกันยังว่าบ้านเลขที่เขียนเรือนเท่าไหร่พ่อกันยังว่าไผว่าไม่ค่าบ้านค่ารถบ้านที่สิบหกให้ไปเยี่ยมคิวเอาเยอะบ้านเสียจวงบ้านเลขที่เท่าไหร่อีนางนกเจี๊ยบห้องขึ้นว่าเก้าสิบ
แม่นอีหลี
เก้าถูก
ปูปูก็จำได้
เป็นยังคือจังว่า
โอ้แม่นเนี่ยปูจำได้คักเลย
เก้าศูนย์ครับผม
สมองอัจฉริยะ
อาจารย์
ว่ามันธรรมดาเด้อ หูหมดนั่นแหละเออกำลังเรียนอยู่ คักแน่นะพอกระดาษ
กินน้ำบ่ข้าวยามใดก็หัวมุ่นขึ้นแล้วนะปู
เออมันคือรุดมือนะมันม่นนะลูกเลขศูนย์มันกับม่นนี่
จ้า
มาอีหลีปู
พ่อกับเราอีหลีว่าล่ะ
แม่นจ้าหนูซื้อแต่พุ่นล่ะ
อยู่ถ่ายหมู่ความปู
จำไหนจะคือ
พ่อกับเราอีหลีแล้วล่ะ
อืมเอาอยู่บ่ล่ะ
วันที่สิบหกโค้งสุดท้ายพ่อบอกว่าใครไม่มีค่ารถค่าบ้านค่าน้ำมันค่าอะไรไปเอากับเสียจวน ไปเฮียงคิวกันเอา บ้านเลขที่เท่าไหร่อีนางนกเพียงห้องขึ้นมาเก้าถึง
ปูจำได้เยอะ
ได้เงี้ยขากไหมวะ
ยินคักแน่ปู
พ่อก็อยากบังได้พ่อก็ทำท่าว่าทำไมมันมีให้ถาม
เออ
ไปเห็นว่า ถามมันคืออะไรมันคือถามห้า
อืม
เห็นไหม เห็นบ่ไปเอาผ้าถังกระจายขึ้นเห็นบ่
แม่นปู
อีนางลาเห็นเก้า เห็นที่เห็นถามเพราะว่ามันว่าไม่ชี้พ่อก็ยังว่า ให้เอาออก ถามให้ ถามห้อยเราเป็นถามห้า คักแน่นอน
เด็ก
เอาก็สามหาเลขถูกมาดิแม่
ว่าเห็นบ่ ว่าเห็นบ่สองห้า
หอยตัว
สองหาสามมาดิถูกกับหอยสามมาด
สาม
เออแม่นิอีหลีเนี่ยอืม
ถามห้อยอยู่ห้างหลัก
เอากันได้บ่
เอ้างานวนเวียนถามรอแต่งขันหาเด้อพ่อ
โอ้เอฟ ซี บ่นั่น
คักแน่ปูอะดิยางก้นปูก็เว้า
ปูรับขันเลยจ้ะปู
เออรับขันกันนะเออข้าว่าแล้ว
เอฟซีจ้ะ
อันนี้
เอฟซี เสี่ยเอกครับผม
ปูของเสียเอง
เอฟพีเขาบอกเสียเองทำไมมันมีบางๆมันไม่มีน้ำ
มันยังไม่นิ่งจ้ะปู
เออมันยัง
ยังไม่นิ่ง <laughs> พรุ่งนี้เขาจะเยอะหน่อยปู่
แต่ทำไมอันนี้มันสีแดงหลายหลายมันถือว่าตาลายวะน้อง
คือปู
อันนี้อันเก่าปู
คือปูว่าเขียนสีแดงหรือแดง
เออกำลังจะได้ที่อยู่นั่น
ของข้างงวด
ต้องรอสองมือปู
เออไม่ต้องรอหรอกเขาเอามาให้แล้ว
สองมือ เออ
<laughs>
ญาติกันเพื่อตัว
เออ
ญาติกัน
เอาลูกหลานพ่อปวดคือหยังเนี่ยถ้าอ่อนพ่อหลายคุณน่ะ
<laughs>
ถ้าอ่อนพ่อรอหลาย มาคักมาไง อีพ่อ คันว่าไรอีพ่อตายคักคัก แก๊สกะเมื่อว่ามีหันก็เติมแก๊สอีพ่อเอ้ยมาทรมานแท้ คันอีพ่อบ่ทอยตายแท้แน่นอนว่าจันว่า เอออันนี้ใช้บุญของเสียเก็บตกอันนี้เขาเรียกว่าเก็บตกเก็บให้มันหมดนะ
ท่านสมัยแต่ปู
เออต้องเก็บเงินมาให้หมดไม่หมดไม่ได้นะเดี๋ยวพอตอนนะ คักมากเลย
เดี๋ยวพ่อตอน
เราให้ไม่ชมไม่หลับไม่ชมไม่หวานนะถูกต้องแต่ไม่ถึงว่าทางเออ
ปูเท่าละเมิดเลยปู
เอา มันบ่เหมือนไงผู้ใดสิว่ามันสิเหมือน
อืมให้
มันไหลมาคือจังน้ำยามยามคือปูหลังแตกเห็นว่าปูฤาษีหลังแตกถ้าเรากำลังช่างก็ยิ่งได้
จ้า
ยิ่งทำยิ่งได้หูจักบ่
อืม ครับ
ค่ะปู
ทิ้งสถานแห่งนั้น เออมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นรับรู้มั้ง
จ้า
อันไหนลูก
สวดเสริมดวงจ้าปู
เออหามา บ้านมาคือสวดแต่หัวปี ยานบ่ท่านโมเนาะ
สวดได้ดีจ้าปูพอดีสิ้นเดือน
ยานบ่ท่านโมยานโมแท่งคิ้ว
จ้า
มันแห้งเสียอังอยู่พุ่นน่ะ มันเสียอังไว้หนาที่พอเบิ่ง
เสียง
เออสวดเทิมดวง เออของอีนางแตงโมลูกโตมาเด้อว่ะเนี่ย
ค่ะ จ้าบ่อะเอาของ
เออ
วันนี้เสียเอกครับ
เสียเอกจ้า
ใช่ครับ
อันนี้เสียเอกว่ะ
จ้า
อืมของเสียเอกมาสวดเสริมดวงให้อีพ่อตากับอีพ่อผาขาวสวดให้แหน่ว่าท่าน
ครับ
แต่เมื่อนี้ทำไมมันค้างงานแล้ว มันยังเหลือเวลาอีกยาวไกล
<laughs> ครับ
คักแน่ เอาพอติดสวดให้ดอกว่าเด็กคือๆดอก
<laughs> ครับ
ได้คือเก่านั่นละ
ครับปู
ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานคือเก่านั่นละพ่อไหวแล้วกัน เพียง เพียง บ่เพียงกันปานใด
อืม
ขั้นเพียงเขาว่าเด็กเป่าดิ
อืม
มันบ่เพียงปานใดหรอก
ของเจแตงโมจ้าปู
อันนี้ของอีนางแตงโมลูกโต
สวดเสริมดวงคือกัน
บ่เลย ลูกโตบ่เลยอีนางแตงโมดูกัน สวดเสริมดวงคือกัน ให้ไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานก้อนมือสิแท่งคิ้วเอามาให้ก่อน เบิ้งเบิ้งลักษณะต่อไปค่ายหนาคือสิยากไปหนาลูก สิได้เรียงคิ้วสวด ว่าคักว่า
<laughs>
เบิ้งสถานอากาศ เออต้องดูสถานการณ์เขาว่าเนาะ
ครับ
สถานการณ์ เอาหายไม่โชคไม่ลาภไม่โชคไม่หวานนะลูกเด้อได้ไม่บุญความสั่งมาสวดเติมดวงอันไหนบ่รับบ่ดีกับพัดกับพายออกให้ไม่ใจโชคใจลาภใจโชคใจหวานให้เงินไหลน้องให้ทองไหลมา อืมแนวอื่นจะไหลมาเด้อ
สาธุ
ไหลมาแต่เงินนั่นล่ะ ไม่ยังอีกว่ะ แล้วไป แล้วแล้วกับพักกันลงเนี่ย
<laughs>
บ่ทันได้ได้อยู่แม่ปู
ค่าน้ำมันเนี่ยปูบ่ได้แล้ว
ท่านได้ค่าน้ำมัน
อ้า
ครับ
อยู่ปู
ข่าวข้าวน้ำมันอีกเดี๋ยวว่ะ
อืม ครับผม
แต่เต้นกับว่าได้จ้างพอจักบาทได้พอเต้นไปได้พอ้
โอ บ่ได้จ้างบ่ปู
ค่าโตพ่อกับว่าได้
สิได้อยู่ดอก
อืม
เอ้าหางอีนั่งหลาเป็นยังคือได้พ่วงมาได้
ปู อืม
อืม
หาพอคือว่าได้พ่วงมาได้วะ
อ้าว
อืม
เนาะ
จ้า
เป็นยังคือว่าได้พ่วงมาได้
เขาสิเฮ็ดมาไว้ให้ปูอยู่บัดนี้พวงมาลัย
พวงมาลัยดอกมะลิพื้นที่
โอ
อืม
โอ้ยสิ้ได้ซื้อมาให้ปู่ตัวนั้นมื้ออื่นยามมื้อเช้าเนาะ
ว่ามันธรรมดาได้พวงมาลัยดอกมะลิชักเก้าพวง
เก้า
ครับผม
จ้าปู
พ่วงเนาะปูเนาะ
ครับผม
เอามาชักเก้าพวงก็พอหรอก
จ้า
ไม่เอามากมายหรอก เอาดอกมะลิมาจากเก้าพวง
จ้า
แล้วก็เอาค่ายใช้น้ำได้ล่ะเฮ็ดหยังก็ต้องมีค่ายเด้อ
ครับผม
จ้า
อีนั่งนกเจี๊ยบพอกะว่าค่ายว่าถูกต้องเอามาถามที่เก้าบาทก่อนสิแต่งค่ายก็ใช้หามาน้ำขันหามา
พันห้า
โอ
คักแน่ปูมื้อเช้านี่
้ครับผม
มันก็เลยออกอะไรนะ
เก้าสามห้าจ้ะปู
เออมันก็ถูกมาบ้างแหละแม่งแล้วออกจากจังหวัดตีว่าแมนเด้อว่าแมนเด้อว่าแมนเด้อบอกได้โดนๆพุ่นเด้อ
ลูกเขียนไว้อยู่ปูลูกเขียนไว้อยู่
เออรถบักเสียงเหมือนว่าเสียกับไปเบื้องดากแม่เขาว่าท่านเปลี่ยนนี่ล่ะ
จ้า
เขาก็ว่าอยู่นี่
สามสิบห้า
เมื่อนั้นพาว่าว่าอยากขี่รถไหนคนว่าเห็นต้องขี่ว่าแต่ใช่บักเสียงเหมือนเอาได้ใช่บักเสียงเหมือนมันตัวไหลไหวรู้ด่ะ
สามห้ายังก็
แปดห้าสามห้า
ไม่มันละ
มันถือว่าอะไร
ถือก็ถือปู
คือกันแล้วปู
เออเราจะว่าพอเบาน้ำกลนไหมพอเบาแต่ก่อนนี่
แปด แปดห้าสามห้าปูคักแน่คักแน่
เสียงงอนแห้งๆอยู่เลยคัน
เอาละข้าจะแข้งไรพอคือได้เสือเสียบกุญแจไว้เลยพ่ออยากขับไปเองพ่อกันยังว่า
<laughs>
โอ้ย
อยู่ เออไปขี่ให้หนังรถบักเสียงเองขี่ขั้นขี่ขั้นดูพ่อว่าว่าเสียเปรียบรถดอกนี้พ่อว่า
เต็มเต็มเลยปู กันอยู่ <laughs>
ขี่ขั้นมันไม่ถัดตัวของบักเสียงงั้นขี่ไปชักก้อนพ่อว่าเดี๋ยวอันอันมาแดงพ่อยักเป้าเว้ายังไม่ถึงเวลา
ครับ
จ้า
ที่เอาแค้นแค้นอยู่
จ้า
เสี่ยวแค่แค่
จะเอาแค้นแค้นนั่งว่าถึงเวลาว่าท่านเว้าถึง
ครับผม
ที่เว้าจังอย่างพวงมาไรนี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
จังไรก็แต่งพวงมาไรเก่าพวงมาเรา
ครับผม
ครับผม
พวงมาไรเก้าพวง